ระวังเอาไว้ครับทุกคน หันขวา โล่ง หันซ้ายไม่มี แล้วตรงนี้ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกมหนีครับผม ถ้าพร้อมจะรับชมกันแล้วแล้วก็กดไลค์แล้วไปดูกันได้เลย เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันได้รับจดหมายเชิญให้ไปค้นหาของในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นั่น และตอนนี้ก็ถูกทิ้งร้างลงไป อย่างไรก็ตาม ยังมีของโบราณบางอย่างซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินนั้น ถ้าฉันสามารถเอามันกลับมาได้ เขายินดีที่จะซื้อมัน เอาละครับผมมันจะมีจดหมายส่งมาให้เราไปหาของในบ้านหลังหนึ่งนะครับทุกคน น่าจะเป็นของมีค่านะครับผม โอเคครับทุกคนเปิดมาเหมือนเราจะอยู่ในป่าครับผม น่าจะเป็นป่านะทุกคน เอ๊ะ เหมือนน่าจะเป็นจุดหมายที่เราต้องไปครับผมบ้านหลังนั้น โอเคเรามากับรถคู่ใจหนึ่งคัน กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอ้โห <laughs> ที่นี่ก็เหรอที่เราจะต้องมาเอาของใต้ดิน โอเค ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเข้าไปเลยนะเนี่ยทุกคน แต่ดูทรงแล้วเราก็ต้องเข้าไปสินะ เกม save ครับผม เหมือนตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย ไม่เหมือนหรอก มีคนยืนอยู่ ไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่า เอาเป็นว่าลองเข้าไปดีกว่าครับผม เปิดได้ โอ้โห เสียงเอียดอาร์ตมาก ก่อนอื่นขออนุญาตไปดูเลย ไม่มี หายไปแล้วครับทุกคน เหมือนนี่จะเป็นห้องนั่งเล่นครับทุกคน ไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนห้องพวกนี้ก็เปิดได้หรือเปล่า อันนี้เปิดได้ครับผม เหมือนจะเป็นอันนี้ห้องเก็บของเล็กๆ แล้วก็ น่าจะเป็นโรงรถครับทุกคน โอเค นอกจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ส่วนห้องต่อไปห้องนี้เปิดได้อีกแล้วครับผม เป็นห้องส้วม โอเค แล้วก็ห้องนี้เปิดไม่ได้ฮะทุกคน อาจจะต้องหากุญแจมาไขก็ได้ โอเคครับผม สำหรับชั้นหนึ่งก็หมดหรือยัง ตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่าง เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ครับผม โอเค ต่อไปคงจะต้องไปที่ชั้นสองแล้วครับผม ไม่อยากไปเลยอะทุกคน ผมรู้สึกว่าชั้นสองมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ อือหือ ทางยาวซะด้วย อันนี้เปิด เอ้ยโอ้ทุกคน อยู่ๆมันก็สปอนมา <laughs> เดี๋ยว มันวิ่งตัดหน้าเราไปเลยเมื่อกี้ เอาแล้ว มันเล่นเราแน่ๆ เหมือนสองประตูนี้จะเปิดไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่า เหมือนจะมีโน้ตด้วยครับทุกคน ฉันขอโทษนะที่ฉันทำให้คุณต้องเข้าใจผิด สาเหตุที่สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้าง และยังไม่ได้รับการแก้ไข ฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันได้ด้วยการไปที่ห้องใต้ดิน เพื่อเอาของบางอย่าง ฉันยินดีจ่ายเงินให้คุณ แต่โปรดปฏิบัติตามคำสั่งของฉัน ก่อนอื่นไปที่โกดังชั้นหนึ่ง โกดังชั้นหนึ่งงั้นเหรอ โอเคครับผม เราเอากุญแจมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมองไม่เห็นจุดเลย จุดอยู่ไหนวะ อ๋อ โอเค เราต้องไปที่โกดังชั้นหนึ่งครับผม อันนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน ผมขออนุญาตสำรวจก่อนละกัน ล่าสุดผีมันไปทางนี้ใช่ไหม ผมว่าเจอแน่เลยว่ะ อุ้ย แปลกๆแล้วครับผมบ้านหลังนี้ไม่น่าจะใช่บ้านธรรมดาแล้วทุกคน ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านที่ทำเกี่ยวกับพิธีกรรมก็ได้ครับผม เนื่องจากมันมีรูปปั้นหัวแพะด้วย โอเคผมว่าแปลกๆ ไม่น่าอยู่แล้วบ้านหลังนี้ แล้วไอ้คนที่มันส่งจดหมายหาเรานี่เราไว้ใจมันได้ไงวะเนี่ยทุกคน ห้องนี้โล่งครับผม แล้วห้องนี้เปิดได้หรือเปล่าลืมเช็คเลย เปิดไม่ได้ครับทุกคน เอาละไปที่โกดังชั้นหนึ่ง เอ่ม ว่าแต่อยู่ไหนกันละเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า อ่า ใช่จริงๆด้วยครับผม เอ่ม เหมือนจะเป็นห้องธรรมดาครับทุกคน แล้วก็มีโน้ตเขียนไว้ด้วย ไหนอ่านสิ เธอกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ แต่คุณปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นี่ กุญแจห้องใต้ดินอยู่ในห้องนอนชั้นสอง แล้วก็ให้กุญแจห้องนอนเรามาครับผม โอเค ขอบคุณมากเลยเพื่อน ไม่รู้ว่านายเป็นใคร และไม่รู้ว่าไว้ใจได้หรือเปล่า แต่คงจะต้องตามนั้นครับผม แล้วใครเฝ้ามองเราอยู่วะเนี่ย เอ๊ะ อุ้ย มันมองเราอยู่จริงๆด้วยทุกคน ขอลองแอบดูได้ไหม ไม่มีครับผมหายไปแล้ว นั่นไง แปลกๆแล้วครับผม หรือว่าเราโดนไอคนที่ส่งจดหมายมาหลอกวะเนี่ย ถ้าห้องนอนอยู่ไหนกันแน่ เปิดดูสิ เปิดไม่ได้ครับผม อันนี้ก็เปิดไม่ได้ แล้วห้องนี้เปิดได้ไหม อ่า ห้องนี้เปิดได้ครับทุกคน นี่ไงห้องนอนชั้นสอง ว่าแต่กุญแจอยู่ไหนครับเนี่ย ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะเพิ่งทิ้งร้างได้ไม่นานครับผม เนื่องจากที่นอนมันดูใหม่มาก โอเค ทางนี้น่าจะไปได้ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นรอยอะไรดำๆวะเนี่ยทุกคน อุ้ย แล้วก็มีคราบสีแดง เหมือนจะเป็นคราบเลือดครับผม โอ้ย ผมว่าห้องนี้แปลกๆ นั่นไงทุกคน น่าจะเป็นศพเจ้าของบ้านหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับผม ลองอ่านดูสิ คุณเห็นโศกนาฏกรรมเหล่านี้หรือไม่ พวกเขาทั้งหมดกำลังทำอยู่ แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ ไปห้องใต้ดินซะ ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ โอเคผมเราได้กุญแจมาแล้ว อ่ะ ไปกันดีกว่า ผมไม่อยากอยู่ที่นี่นานเลย เดี๋ยว อยู่ๆเพลงก็ดับ เอาแล้วมันออกล่าเราแล้วแน่ๆ ระวังเอาไว้ครับทุกคน หันขวา โล่ง หันซ้ายไม่มี แล้วตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยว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  อะไร มันมา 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 ปิดเลย โอ้โห มาแบบเงียบๆซะด้วย ได้ยินไหมครับทุกคน เหมือนมันจะอยู่ด้านหน้าเราเลยว่ะ ลองเปิดดูได้ไหม โอ้โห มันจ้ำเราปะเนี่ย อ้าว แล้วก็หายไปครับผม <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ไปกันต่อดีกว่า ลงไปชั้นล่างกันครับผม ฟืบ หวังว่ามันจะไม่มาดักแล้วนะทุกคน น่าจะห้องนี้ครับผม เปิดดูสิ อ่า เปิดได้จริงด้วย อุ้ย ทางมันเก่ามากเลยว่ะทุกคน ชั้นใต้ดินเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลงไปครับผม ค่อยๆเดินลงไปเลย เอ๊ะ มีหัวใครอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> แล้วก็มีรูปปั้นครับผม เหมือนรูปปั้นจะชี้ไปทางนี้ ห้องขังเหรอ เหมือนจะเป็นห้องขังครับทุกคน แล้วก็มีศพคน ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเอาคนมาทำพิธีกรรมแน่เลย โอ้โห เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ โอเค ตรงนี้ หืม เหมือนจะมีป้ายหลุมศพครับทุกคน แล้วก็มีโน้ตเขียนไว้อยู่ Together ด้วยกัน ด้วยกันอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า ถูกขังอยู่ที่นี่ด้วยกัน อย่านะ อุ้ย เรียบร้อย โอ้โห เอาแบบนี้เลยเหรอเพื่อน แล้วเราก็สลบไปครับผม เอ๊ะ เหมือนตอนนี้จะตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องขัง <laughs> เรียบร้อย โดนหลอกมาแดกครับผม นี่ไงจดหมายสีแดงตอนแรก อย่าบอกนะว่าผู้คนเหล่านี้คือคนที่ต้องการที่จะมาหาของใต้ดินเพื่อที่จะเอาไปขายครับผม แล้วมันเยอะมากเลยนะเนี่ยซองสีแดงเนี่ย อะไรเนี่ย คุณได้รับมันแล้ว หนีไปจากที่นี่ มีกุญแจอยู่ใต้เตียง กุญแจประตูหน้าซ่อนอยู่หลังแจกันด้านซ้ายใกล้แท่นบูชาชั้นสอง ขอบคุณ ขอบคุณอะไรก่อน โอ้โห แปลกๆนะเนี่ยเพื่อน มันบอกว่ากุญแจอยู่ อ่า นี่ไงครับผม กุญแจอยู่ใต้เตียง อ้าว เก็บไม่ได้ โอเค ไปครับผม น่าจะเป็นกุญแจออกตรงนี้ อ่า เราไขได้ด้วย โอเค มันอยู่ไหนแล้วทีนี้ เอาเป็นว่ารีบไปดีกว่าครับทุกคน ก่อนที่เราจะไม่ได้ออกไป เราต้องไปที่แท่นบูชาชั้นสองครับทุกคน มันบอกว่ามีกุญแจอยู่หลังแจกัน อุ้ย เฮ้ย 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 เสียงมันมาแน่ๆ เดี๋ยวนะว่าแต่แจกันเหรอ นี่ไง เจอแล้วครับผมประตูออกชั้นหนึ่ง ไปเลยจังหวะนี้ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อยู่เปล่าวะ อุ้ย ผมว่าเราโดนดักแล้วแน่เลย ใช่ไหม อย่านะ ขออนุญาตออกเลยแล้วกัน ไข โอเค เปิด เปิดสิ อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย ไปที่รถ โอ้โห ท่ายากซะด้วย เดี๋ยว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  ผมวิ่งไม่ได้ ทำไมผมวิ่งไม่ได้ทุกคน ตอนแรกวิ่งได้อยู่เลย อุ้ย เสียงมันใกล้มาก ขออนุญาตหัน เอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ไปให้ไวเลยครับผม ไปที่รถ ไปที่รถ อุ้ย โอ้โห อ้าว เดี๋ยวนะ thank you อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม ผมรอดนะ โอเค น่าจะรอดครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมหนีครับผม เป็นไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน